ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมาก ๆ ครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้เป็นอาหารญี่ปุ่น
ครับ
มาจากร้านที่ชื่อว่า Hoshi Japanese Restaurant
ครับ
ครับ
ร้านนี้จริง ๆ มันเกิดขึ้นมาจากความตั้งใจของคนคนหนึ่ง ซึ่งไม่น่าเชื่อเลย เดี๋ยวเขามาเล่าให้ฟังดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเล่าไปแล้วมันอยากให้ฟังจากปากเขาว่า
ครับ
เดี๋ยวมันผิดเพี้ยนครับ
เออมันมันโอเคเลยนะ คนเราเนี่ยเป็นกัปตันขับเครื่องบินอยู่ดีๆอะ
ครับ
แล้วมาเป็นเจ้าของร้านอาหารญี่ปุ่นขนาดนี้ได้อย่างไรทำอะไรลงไปบ้าง
ครับ
เมนูที่มาสอนวันนี้ชื่อว่า
อินานิวะ
อินานิวะออนเซ็น
อินานิวะมันจะเป็นชื่อของเส้น
ใช่
เส้นหนึ่งที่มันอร่อยมากนะถ้าคนชอบชอบกินของอาหารญี่ปุ่นอะไรที่มันเป็นเหมือนเส้นอุด้งอะแบบ
เป็นประมาณหนึ่งในห้าเส้นของญี่ปุ่นนั่นแหละ
อร่อย ที่ดังเลยอะ
ครับ
ดังที่สุดของญี่ปุ่นมันจะมีเส้นอยู่เยอะโน่นเส้นนั้นเส้นแต่
ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ
lnnaniwa Onsen นี้ก็เป็นอีกอันหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วเขาเอาเมนูนี้มาทำและมาสอนพวกเราขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณจตุพลธนอาภาพงศ์จากร้าน Hoshi Japanese Restaurant ครับ
พี่เอกครับสวัสดีครับ
เรียกสวัสดีครับ
เอกสวัสดีครับเอกสวัสดีครับ
โหมาตลอดเลยอ่ะโอ้โห
เอ่อโดยหลักการแล้วจริงๆเนี่ยเวลาผมเล่าประวัติของแขกมาร่วมรายการเนี่ยผมตั้งใจท่านได้เห็นจริงๆว่าไม่ว่าท่านจะเป็นใครขอให้ท่านมีความรักถูกไหมในอาหารท่านจะสามารถทำมันได้
ครับ
เอกจริงๆแล้วเนี่ยเรียนจบอะไรมาเอาเรียนจบก่อนเลย
เรียนจบ Computer Science ครับ
ฟังดีๆนะฮะเรียนจบ computer science เรียนจบ computer science เสร็จก็ต้องทำคอมพิวเตอร์ใช่ไหมเปล่าเอกไปทำอะไรครับ
ครับ
เอ่อสอนภาษาอังกฤษครับ
อ่ะแล้วไงต่ออ่าเนี่ยท่านท่านฟังท่านฟังชีวิตแล้วท่านจะชอบว่าเฮ้ยคนเราต้องหาไปเรื่อยๆถ้าไม่หยุดมันจะเจอ
ฮะ
พอสอนภาษาอังกฤษไปสักพักนึงแล้วทำอะไรต่อ
หลังจากนั้นก็ไปเป็นสจ๊วตที่สายการบินครับ
สจวตนะครับสจวตก่อนสายการบินนะไม่ต้องบอกชื่อนะครับเพราะเดี๋ยวเขาจะหาว่าเป็น
ครับ ครับ
อ๋อไปเป็นเป็นสจ๊วตอ่า
เป็น bias ไปเป็นสจวตแล้วยังไงต่อครับ
ครับ หลังจากนั้นก็มีโอกาสได้พบกับกัปตันท่านหนึ่ง
ครับ
ท่านก็ถามนี้ครับว่าเอ่อจบอะไรมา ผมก็บอกว่าจบ
อืม
computer science
ครับ
แกก็บอกว่าเอ้ยอนาคตน่าจะเป็นนักบินได้นะพอดีพี่จะเปิดโรงเรียนสอนการบิน
อ่า
ลองไปสอบดูไหม
อ่า
ผมก็บอกก็ก็น่าสนใจดีครับ ตอนนั้นยังเด็กๆอยู่ก็ไม่ไม่ได้สนใจอะไรมากแต่พอมีแสงสว่างมาชี้ปุ๊บเราก็ลองสอบดูครับ
อ่า ครับ ท่านผู้ชมนึกภาพสจวตอะอยู่ดีๆอยู่บนเครื่องอะเหมือนแอร์โฮสเตสอะสจวตแล้วเสร็จมีนักบินท่านนึงบอกไปเป็นนักบินมาเอาครับไปครับไปเรียนไปสอบสอบติดครับสอบติดเรียนนานเท่าไหร่ครับจริงๆ
อ่า ครับ
เรียนประมาณปีกับสองเดือนครับ
นักบิน ปีและระหว่างที่เรียนต้องออกจากงานหรือเปล่า
ต้องออกครับ
ต้องออกปีสองเดือนเรียนเพื่อเป็นนักบินครับแล้วหลังจากนั้นได้เป็นนักบินไหมครับ
เหรอ
ได้เป็นครับ
ได้เป็นนักบินครับเป็นมากี่ปีแล้วครับนักบิน
เป็นมาทั้งหมดตอนนี้ก็ร่วมๆสิบเจ็ดปีครับ
โอ
เคยเค้ยเคยอยากจะหายไหมแบบทายาไหมแล้วก็จะได้หายไป
คิดดูดิ
เดี๋ยว
จากการเป็นนักบิน
ไอ้เป็นอันเนี้ยเขาไม่ได้เป็นโรคหมายถึงอาชีพเขาเป็นนักบิน
อันนั้น อันนั้นโรคนะอันนั้นเป็นโรคเป็นนักบินแล้วก็เป็นนักบินท่านผู้ชมแต่ระหว่างที่บินเนี่ยมันก็บินไปทั่วนะแต่ความชอบมันมีอยู่อย่าง
อ๋อ
เวลาไปประเทศนี้จะมีความสุขเสมอ
ใช่ครับ
แล้วไปประเทศนี้จะมีความรู้สึกดีๆเสมอคือประเทศ
ญี่ปุ่นนี่เองครับ
ญี่ปุ่น
เหมือนกันแหละ
เหมือนนี่ที่ยืนอยู่นี่เหมือนกันหมดเลยที่ยืนอยู่นี่เหมือนกันหมดเลยก็เลยชอบแต่มันชอบไม่พอเลยครับมันเอ้เราอยากจะมีร้านอาหารญี่ปุ่นของเราเอง
ใช่ครับ
ทำไมอ่ะ
คือจริงๆ เด็กๆ เราก็จะชอบ hang out กับเพื่อนตามร้านปกติใช่ไหมครับ
ครับ
แต่พออายุมากขึ้นโตขึ้นมีครอบครัวแล้ว
ครับ
เราก็อยากจะมีร้านที่เราสามารถ hang out ได้ที่แบบพาลูกไปได้ด้วยพาพ่อแม่ไปได้ด้วย
อ๋อ
อืม
มันก็เลยจบครบว่าเราอยากทำร้านอาหารที่เซิร์ฟสำหรับทุกคนในครอบครัวเลย
ครับก็เลยเปิดร้านอาหารชื่อว่า
Hoshi Japanese Restaurant ครับ
มันดังเรื่องหนึ่งใช่ไหมแต่พอเปิดเสร็จเรียบร้อย ทั้งหมดตอนนี้มีกี่สาขาครับ
มีเจ็ดสาขา
โอ้โห
ชีวิตของเราเองนะท่านผู้ชมถ้า
อะไรวะเนี่ย
เจ็ดสาขา
เราหาทางเจอเขาไปเรื่อยๆและเป็น Japanese Restaurant แท้ๆนะฮะโฮชินี่คือแท้ๆแล้วเจ็ดสาขาแล้ว เมนูที่จะนำมาสอนในวันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่คุณออฟพูดว่าหนึ่งในห้าเส้น
ครับ
ใช่ครับ
ของเส้นญี่ปุ่นมันชื่อเส้นว่า อานานิวะใช่ไหมฮะ
ครับอิ
อินานิวะ
อินานิวะนะครับแต่นี้เมนูนี้ทำอย่างไรเดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันเลยนะฮะท่านจะได้รู้เฮ้ยมันน่ากินหรือเปล่าเราควรจะไปไหมเอางี้ดีกว่าอันนี้วันนี้ที่มานั่นมาจากโฮชิ
นานิวะ
สา
สาขาไหน
สาขาไหน
มีมีทั้งเจ็ดสาขาเลยครับวัน
เปล่า
นี่
นี้มา
แล้ววันนี้
ใจเส้นเนี่ยพี่ทำได้ทั้งเจ็ดสาขาเลยเหรอ
วันนี้มา
ใช่ดิ
ใช่ครับ ทุกสาขาทำได้เหมือนกันหมด
อ่ะ ใช่ใช่วันนี้มาจากสาขาไหน
สาขาพระรามหกครับ
สาขาพระรามมันมีที่ไหนบ้างอะไรบอกหน่อยได้ไหมจำได้ไหม
มีสาขาพระรามเก้า สี่สิบเก้าครับ บางนา แล้วก็สาขาตึกสิงห์นะครับ แล้วก็อาวานี่ตึกอาวานี่ แล้วก็เซ็นทรัลพระรามสองเซ็นทรัลพระรามสามครับ แล้วก็สาขาพระรามหกครับ
ไปกันใหญ่แล้วกัปตัน
ซอย
ไปกันใหญ่แล้ว
มันอยู่ที่เราคิดแล้วเราทำนะฮะ มันใช้เวลาทีเดียวนะฮะจากชีวิตเขาที่เล่ามันเฉพาะเป็นนักบินนี้ก็สิบเจ็ดปีก่อนหน้านั้นไม่นับนะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ
อย่าไปอย่าเพิ่งไปกังวลฮะชีวิตมันค่อยๆเดินไปทำได้ครับทำได้เรามาดูกันว่าเมนูนี้ทำอย่างไรและเป็นอย่างไรนะครับ lnnaniwa Onsen ครับ นี่คือสาขาที่
พระรามหกครับ
พระรามหกนะฮะนี่นี่เห็นไหมฮะ
สาขาใหม่ล่าสุดเลย
นี่ใหม่ล่าสุดแล้วชอบเห็นไหมมันญี่ปุ่นจริงๆนะฮะเริ่มต้นจาก
ต้มน้ำนะครับ แล้วตั้งน้ำให้เดือด แล้วก็นำเส้นอินานิวะเนี่ยครับไปลวกน้ำห้านาทีนะครับต้องเป๊ะมากตรงนี้
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าถ้านานไปเส้นก็จะเละนะครับถ้า
ใช่
เร็วเกินไปก็ไม่ได้
น้อยไปก็ไม่ได้ใช่แล้วเสร็จพอปุ๊บ
หลังจากนั้น ครับ เราก็มาน็อกไว้ที่น้ำเย็น
น็อกทันทีเลยนะครับน็อกเย็นเจี๊ยบอย่างนี้เลยนะครับครับคราวนี้
ใช่ครับ ครับผม หลังจากนั้นเราก็มาทำน้ำซุปนะครับตัวนี้เราก็น้ำสะอาดนะครับ
ครับเอาน้ำเปล่า ครับ
ผสมกับ น้ำสารุเย็นนะครับ
ครับ นี่ น้ำสารุเย็นสารุเราทำเองป่ะฮะ
ทำเอง
ทำเองนะฮะที่ร้านแล้วก็ใส่ปลาปลาแห้งปลาแห้งญี่ปุ่นนะฮะ
ปลาแห้งครับ ครับ
ครับผม
หลังจากนั้นก็ต้มให้เดือดนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วก็ปิดไฟแล้วก็มากรองเอาแต่ตัวน้ำมานะครับ
แล้วก็ปิดไฟ ครับผมนี่นี่นะครับ
หลังจากนั้นเราเอาเส้นที่เตรียมไว้เนี่ยมาใส่ถ้วยนะครับแล้วก็เป็นปลาฮามาจิสดนะครับ
ครับ อันนี้สดจริงๆเลยใช่ไหมฮะ
สดจริงเกรดซาซิมิเลยครับ
ฮามาจิเกตซาซิมินะฮะ
หลังจากนั้นก็น้ำที่เราได้ทำไว้
แล้วก็ เมื่อกี้ใส่ลงไป
ครับผม
ครับผม
แล้วก็นำไข่ออนเซ็น
ครับ
มาตามใส่ลงไป
ครับผม
นะครับ หลังจากนั้นก็เพิ่มด้วยไข่อิกุระเป็นไข่ปลาแซลมอน
อีก ครับผม
แล้วก็ มีทีเด็ดต่ออีกครับ
ครับ
ตรงนี้เราก็เพิ่มสีสันให้ชามนี้ด้วยต้นหอมซอยนะครับ
ครับ
ตบด้วยไข่ปลาคาเวียร์ครับ
โอ้โห
และที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่เป็นทีเด็ดก็คือตัว truffle oil ตัวนี้ครับมันจะให้
ครับใส่ลงไปด้วย
กลิ่นหอมขึ้นมาเวลาทาน
ครับ ครับผมเวลา
ครับผมและนี่
นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อยเลยครับ
ท่านผู้ชมครับ lnnaniwa Onsen ครับ เส้นนี้ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวบอกสำหรับท่านที่กินเป็นเส้นนะรู้ไว้ก่อนว่าเส้นนี้มันทำมาจากแป้งข้าวโพดนะฮะมันจะนุ่มเหนียวและที่เขาพูดเมื่อสักครู่นี้ท่านคงเคยดูหนังญี่ปุ่นหรือเคยดูที่เขาสอนทำอาหารญี่ปุ่น
ครับ
คำว่าเป๊ะของญี่ปุ่นนี่เป๊ะจริงๆนะห้านาทีก็ต้องห้านาทีนะฮะเป๊ะเป๊ะจริงๆนะฮะแล้วพอเอาขึ้นปั๊บก็ต้องน็อกน้ำเย็นทันที
เป๊ะมาก ต้องห้านาทีครับ
อันนี้เราคนเลยไหม
เลยนะฮะ
คนเลย
คนคนได้เลยก็ได้หรือกินยังไงก็ได้หรือจะกินที่อันแล้วแต่ชอบเลยอันนั้นนะครับ
คนเลยก็ได้ครับ
น้ำซารุเนี่ยเขาก็ทำของเขาเองนะฮะเขาผสมปลาแห้งซึ่งเป็นปลาปลาญี่ปุ่นนะครับ เขาเป็นเป็นปลาโอนึ่งแล้วมันก็หมักเกลือใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็เก็บไว้แข็งๆโป๊กๆกันนะใช่ไหมแล้วก็มาคีดคีดคีดมาใส่เอานะฮะผมจำชื่อไม่ได้ดูเดี๋ยวผมติดปากอยู่เนี่ยเพราะมันมีชื่อเรียกจำเพาะ
ใช่เลยครับ
มีชื่อเรียกจำเพาะเราก็จำไม่ได้เหมือนกัน
ไอ้เนี่ยเออใช่ใช่ผมจำไม่ได้นึกไม่ออกติดปากเวลาทานเขาเรียกว่าทานเย็น ยิ่งเย็นจัดเท่าไหร่ยิ่งอร่อยมากนะครับ
มันจะสดชื่นครับ
อร่อยจริง
นะนะนะมันจะสดชื่นฮะเพราะว่าทีเด็ดเขาอยู่ๆเขาใส่ truffle oil ลงไปด้วย ญี่ปุ่นเองก็ไม่ได้ทำนะครับ
ช่วยเพิ่มกลิ่นหอม ใช่ครับ
ญี่ปุ่นเองก็ไม่ได้ทำนะครับนี่มันคนมันคิดไงมันคิดไปเรื่อยๆมันก็เจอคุณอ้อเชิญครับ
หอมมาก
คือถ้าคนเป็นคนที่ชอบพวก กินเส้นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับคือมันจะมีความสุขมากเพราะว่า lnnaniwa มันจะเป็นเส้นแบนๆอย่างเงี้ยแล้วก็สมัยก่อนมันทำด้วยมือแล้วมันเป็นอาหารหรูมากหากินยากมากเส้นมันจะแบนๆถูกรีดยาวๆอย่างเงี้ยครับแล้วมีความหนาที่กำลังพอดีคำเลยกินคู่กันนี้แล้วมันจะสดชื่นมากเพราะว่าปกติเวลาเรากินก็จะสั่งเส้น lnnaniwa กับตัวน้ำแล้วก็จุ่มอยู่แค่นี้เองแต่วันนี้มันมีเครื่องอย่างอื่นรสชาติดีมากรสชาติดีมากหอมเหลือเกินโอ้โหและ truffle oil ที่เขา drop ลงในจังหวะสุดท้ายครับ มันจะหอมกลุ่นอยู่ในนี้ไม่ได้ให้รสนะแต่ให้กลิ่นที่มันหอมชวนทานมากๆสดชื่นครับเมนูนี้ โอ้โหขอบคุณมากขอบคุณจริงๆ
ขอบคุณครับ
ครับผมอ้าว พี่ครับ
ไม่คุยอะไรกันเลยนะ
<laughs> คือต้อง
คุณผู้ชมครับ ต้องลอง บอกเลยว่า อร่อยมากคุณผู้ชมอ่ะอร่อยมาก
อืม อืม
นะ
อร่อยจริง
อร่อยจะไม่รู้ยังไงอ่ะนอกจากคำว่าเอาไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ยินดีด้วยครับโฮชิ ขอบคุณครับ โฮชิ Japan Restaurant คือน้ำหนักมันพอดีความหอมพอดีตัวน้ำที่ใช้กินกับตัวเส้น lnnaniwa พอดี
คุณรู้ไหม ผมโกรธตัวเองมาก
ทำไมฮะ
เมื่อกี้เชฟเข้ามาแล้วเขาจะใส่น้ำให้ผมเยอะๆแล้วผมไม่ต้องไม่ต้องใส่นิดเดียวพอ โมโหเลย
เราควรจะใส่เยอะๆ
เพราะปกติน้ำซอสเวลาใส่ลงไปกินกับหมี่เย็นเนี่ย ส่วนใหญ่ร้านจะทำเค็มเกินไป
ครับแล้วเราจะแค่จิ้มนิดเดียว
มันจะเค็มใช่ มันก็จะกินว่าอันนี้มันไม่เค็มไง
พอดีมาก
มันพอดีมากเลย ฉันโกรธเชฟแล้วนะ
เออก็ไม่ต้องไม่โกรธเจน
จริงๆไม่ก็โกรธด้านนั้นภรรยานะครับคนนั้นภรรยา
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
เสื้อดำเจ้าหนี้นะครับไม่เอา
อ่าไม่ใช่ครับทีมงานเสื้อดำเป็นทีมงานครับ
ทีมงานนั่นนั่นนะเชฟเขาจะรินให้ผมเยอะๆแล้วผมดัดจริตบอกไม่ต้องไม่ต้อง อร่อยจริง ๆ ครับ
ขอบคุณมากครับ
อืม
อร่อยมากปลานี่คือปลา
ฮามาจิครับ
นี่คือปลาฮามาจิ
ฮามาจิปกติเนี่ยถ้ากินนะท่านผู้ชมนะนี่นี่ตัวเนี้ย
แพง
แค่เรามากิน เป็นเอ่อ
ซาซิมิ
ซาซิมิแร่
ซาซิมิ
ก็แพง
จานหนึ่งก็สี่ห้าร้อยบาทแล้วนะครับ
แพงมากแพง
ใช่ครับ
แต่ว่าทั้งหมดที่เห็นเนี่ย
มาก
lnnaniwa Onsen ถ้วยนี้เท่าไหร่
แค่สามร้อยแปดสิบบาทครับ
ฮะ
โอ้อร่อยมาก
สามร้อยแปดสิบฮะแค่ปลาก็เกินราคาที่ผมกินแล้วด้วยซ้ำไปนะ
อร่อยมากอร่อยเหลือเกิน
อร่อยมาก
ครับ
อืม
ไม่งั้นผมก็โดนร้านน้ำมันต้มมันขายมันขาย
เราไม่ได้โดนต้มแต่ว่าคุณค่าของวัตถุดิบอะมันมีความหมายจริง
อืม อยากให้ท่านไปครับอยากให้ท่านไปโฮชิแล้วเขาบอกมีทุกสาขาด้วย
อืม
ต้องลอง
มันเป็นมันเป็นความตั้งใจนะเอาชีวิตเข้ามาบอกเล่าให้ฟังอะไรก็ตามความสำเร็จในชีวิตมันเกิดมาจากอย่างนี้ปัจจุบันนี้นะครับมีเมียแฝดสองแล้วแล้วลูก
เอ้ยไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
หนึ่ง
มี
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
ลูกแฝดสองครับเมียหนึ่งเมียสะดุ้งเมียสะดุ้ง
อ๋ออ๋อ อ๋อเหรอ อ๋อไม่ใช่เมียแฝดสองเหรออ๋อ
ไม่ใช่
ผมพี่เอกพี่เอกเมื่อกี้แบบเออเออเออ
มีลูกแฝดแฝดหญิงแฝดชายคะ
ค่ะ
แฝดหญิงนะคะกี่ขวบแล้วคะ
สิบขวบค่ะ
สิบขวบ นี่หนูต้มเข้ามาสิบปีแล้วเหรอ สิบขวบเหรอ
โห
โอ้ตายแล้วแม่ยังเด็กขนาดนั้นอ่ะ
แม่แม่ยังสาวอยู่เลยอ่ะ
เออ โอ้ย ขอบคุณคุณจตุพลขอบคุณร้าน Hoshi Japanese Restaurant ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดเขาชอบจริงๆนะครับผมไม่ได้พูดเล่นมันอร่อยจริงๆนะเชิญนะฮะ
โทษนะครับ
ไม่ได้ครับ
ฮะ
แต่ร้านนี้เขาให้น้อยไปหน่อย
ไม่ใช่ฮะเขาให้ตามปกติฮะคุณกินเก่งๆฮะ
ผมชอบเส้นนี้มาก
อย่าพลาดนะครับโฮชิ
อร่อย
Japanese Restaurant เวลาหมดแล้วลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ อร่อยแถวนี้ของเราวันนี้จะไปกันที่ถนน
ราชพฤกษ์
ราชพฤกษ์มันอร่อยจริงๆนะผู้ชมนี้ใครจะไม่กินอ่ะ
หมูเด้งอร่อยมาก
คุณผู้ชมต้องกินน่ะหมูเป็นแผ่น
ท่านต้องไปอ่ะท่านต้องไปท่านอร่อยอ่ะ
จริง
ถูกมาก
เอาร้อยชามเลย
อาครับอาจะสั่งไปถมที่เหรอร้อยชาม
ใช่ดิ บราวนี่กรอบครับ เป็นความอร่อยแล้วมันเป็นความแตกต่างจริง
ทานได้ไม่หยุดเลยอันนี้อร่อยมากครับ
ชอบในไอเดียมาก
มันอร่อยจริงๆท่านผู้ชมฮะ
จะมีความสนุกของมันในการเคี้ยว
Butterfly ครับแปลว่า
ตอนเราเด็ก
เพื่อ
เสื้อ
กระหังนะ
ไม่ใช่
ๆผีเสื้อครับผม